สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณัชระ นันทพเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของฟุตบอลโลกอยู่นะครับแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วคือมันสุดแล้วล่ะคือถ้าหลุดอย่างนี้ก็คือออกนอกกรอบไปแล้วนะครับก็คือฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศครับได้คู่ชิงชนะเลิศมาแล้วนั่นคือด้านของฝรั่งเศสของดิดิเยร์ เดชองนะครับกับทางด้านของโครเอเชียต้องบอกเลยว่าสองทีมนี้ภาษีนั้นต่างกันค่อนข้างเยอะทีมหนึ่งเป็นว่าที่ทีมเต็งอีกทีมหนึ่งเป็นทีมจะม้ามืดก็ไม่เชิงนะสำหรับโครเอเชียนะครับแต่ว่านักเตะโครเอเชียหลายคนก็ค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปแล้วก็ลีกดังด้วยนะครับแต่เรื่องของศักยภาพของตัวสำรองหรือในหลายๆเกมที่ผ่านมาฝรั่งเศสแสดงเห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพมากพอที่จะคว้าแชมป์โลกสมัยที่สองโดยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันเหมือนยุคประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ได้แชมป์โลกครั้งแรกนั่นน่ะนักเตะชุดนี้คล้ายๆกัน
Oh yeah.
คือเรื่องของขุมกำลังที่อายุไม่ได้มากนะครับ หลายคนด่าว่าเฮ้ยหน้าเป้าฝรั่งเศสมันห่วยจังว่าอย่างโอลิเวเร่ชิรูนะครับแต่หลายคนก็มองว่าเอ้ยถ้าเป็นยุค หนึ่งเก้าเก้าแปด มันก็มีนักเตะแบบนี้อยู่นะในในทีมฝรั่งเศสซึ่งเป็นหน้าเป้าแต่ก็ทำประตูไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถามว่ายุคนั้นมันก็มีนักเตะหลายคนที่มาทดแทนกันไม่ว่าจะเป็นพวกความเร็วอย่างซิลแวงวิลตอร์เทอรี่องลีซึ่งยุคนี้ก็เป็นคิเลียน เอ็มบัปเป้อ่ะนั่นคือองลีทางด้านของวิลตอร์ก็อาจจะเป็นด้านของอองตวนกริสมันนะประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็กองหลังตัวหลักก็อย่างดีเอเดชองยุคนั้นก็คือวารานทุกวันนี้คือนิ่งแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับส่วนด้านของโครเอเชียเนี่ยถ้ามองในมุมหนึ่งผมว่าตอนนี้นักเตะโครเอเชียหลายๆคนค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปก็จริงแต่ลีกยุโรปในในมุมของผมเนี่ยมาตรฐานของฟุตบอล
Oh yeah.
ค่อนข้างจะต่างกัน หลายคนของ ฝรั่งเศสอยู่ในอังกฤษอยู่ใน สเปนซึ่งบอลที่เนี่ยมันมันค่อนข้างจะเคี่ยวแล้วก็หินแต่นะครับ ของโครเอเชียหลายคนอยู่ในอิตาลีซึ่ง ความเป็นอิตาลีเนี่ยโอเคฟุตบอลมันสวยงามครับเข้าบอลกันไม่ค่อยแรงมันจะกลายเป็นฟุตบอลศิลปินให้นักเตะได้พลิกบ้างม้วนบ้างพอมาเจอบอลเร็วๆซึ่งผมเชื่อว่าเดชองรู้ว่าต้องแก้เกมกับทางด้านของโครเอเชียยังไงแล้วก็สำคัญคือโครเอเชียเนี่ยกว่าจะผ่านด่านนี้มาได้เนี่ยมาถึงด่านนี้เนี่ยเจอแมตช์ที่เรียกว่าสูสีแล้วก็เกือบจะเอาตัวเองไม่รอดยกตัวอย่างเช่นในแมตช์เจอด้านของรัสเซียก็ตามในแมตช์ที่เจอในด้านของเดนมาร์กก็ตามกว่าจะชนะมาได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะนะครับพูดถึงณจุดนี้เนี่ยผมมองว่าภาษีของ ฝรั่งเศสยังค่อนข้างที่จะดีกว่าแล้วก็พร้อมกว่ากับการเป็นแชมป์โลกนะครับถ้าไม่เชื่อลองถามอับดุลดูไอ้ดุลเอ้ย
ว่าไง
คิดว่าไงระหว่างโครเอเชียกับฝรั่งเศสนะ
ฝรั่งเศสอยู่แล้ว
อ่าฝรั่งเศสอยู่แล้วมา เอาตังค์อับดุลก็ไม่ได้เดี๋ยวเอาข้าวอับดุลก็ไม่ได้เดี๋ยวอับดุลชอบเชียร์ทีมเดียวกันด้วยนะการพนันไม่ให้เล่นนะครับผมแต่
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
การพนันไม่เล่นแต่เลี้ยงข้าวนี่ไม่เกี่ยวนะดุลนะ
ส่วนหนึ่งของการพนันครับ
เอาเหรอโอเคโอเคก็เราไม่เอาแล้วกันถ้างั้นก็ก็เอาเป็นว่าเชียร์กันให้สนุกกันแล้วกันนะครับ ดุลบอกว่าฝรั่งเศสอ่ะฝรั่งเศสผมก็ว่าฝรั่งเศสนะครับก็
Oh yeah.
รอดูกันต่อไปกับการเป็นแชมป์โลกสมัยที่สองดูซิว่า เขาจะทำได้อย่างที่พวกเราฟันธงไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่ข่าวกันต่อเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนะครับตอนนี้ก็มีข่าวดีว่าเขาได้ประกาศย้ายไปสำหรับ ทีมที่มีชื่อว่ายูเวนตุสแล้วนะครับโดยอเล็กซานโดรเดลเปียโรคนในภาพนี้นะครับเป็นตำนานของยูเวนตุสครับเขาก็บอกว่าเขารู้สึกดีใจมากนะที่โรนัลโดนั้นมาอยู่กับยูเวนตุสในเมืองตูรินเพราะว่าจะเป็นผลดีต่อสโมสรและเป็นผลดีกับ วงการลูกหนังกันโชเซเรียอาเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย กันโชเซเรียอาต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับซบเซาเหลือเกินจนกระทั่งการมาของโรนัลโดนั้นจะสามารถกอบกู้ภาพลักษณ์ของเซเรียอากลับมาได้หรือเปล่าแต่เขาเชื่อว่าทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้หุ้นยูเวนตุสเนี่ยขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะณตอนนี้เท่าที่ทราบกันหลังจากที่โรนัลโดแค่ประกาศว่า ฉันย้ายมาทางด้านของยูเวนตุสแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่โรนัลโดในวัย สามสิบสาม ปีนะครับจะย้ายมายูเวนตุสในราคาถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร แล้วก็ยุติบทบาทการเป็นนักเตะในเรอัลมาดริดที่ทำมาทั้งสิ้น เก้า ปีคว้าแชมป์มามากมายนะครับโดยเดลปิโรได้พูดว่านะครับโรนัลโดนั้นมีความกระหายแล้วก็มีความมุมานะที่ต้องการจะเป็นแชมป์ทุกๆแชมป์และมันจะเป็นผลดีต่อยูเวนตุสและวงการฟุตบอลอิตาลีแบบไม่ต้องสงสัยเลยโดยทางด้านของโรนัลโดนั้นจะมารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร ต่อปีครับแล้วก็ค่าตัวเขาจะเพิ่มอีก สิบสอง ล้านปอนด์ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ตามโบนัสที่ได้นะครับไปกันต่อกันที่ ข่าวที่เรียกว่าน่าขนหัวลุกสำหรับเด็กๆครับเม็กซิโกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน ฟุตบอลโลกรอบนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทของทีมชาติเม็กซิโกที่เรียกว่าลาตินอเมริกาใต้ของอเมริกาเหนือ งงไหมไม่น่างงหรอกเพราะว่าเม็กซิโกเล่นบอลคล้ายๆกับบราซิลหรืออาร์เจนตินาแต่ว่าเม็กซิโกนั้นอยู่ในทวีปอเมริกานั่นเองนะครับทีมนี้นะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกของเม็กซิโกเขาเปิดตัวมาสคอตแต่มาสคอตตัวนี้ผมเชื่อว่าเด็กหลายคนเห็นแล้วขนหัวลุกฮะเพราะว่าสโมสรนี้มีชื่อว่า Lobos บี ยู เอ พี นะครับนี่คือมาสคอตของสโมสรตัวใหม่ครับที่มาจากคำว่า Lobos ซึ่งแปลภาษาอังกฤษนั่นคือนั่นของหมาป่าหรือว่า wolf นั่นเองนะครับ ซึ่งเด็กๆหลายคนเห็นแล้วก็ร้องกรี๊ดเลยครับเพราะว่าหน้าตามันไม่ได้ดุดันนะครับแต่มันน่ากลัวและน่าขยะแขยงมากกว่าสำหรับเจ้ามาสคอตตัวนี้นะครับก็ต้อง ดูนะครับว่าปีหน้าที่เริ่มใช้มาสคอตตัวนี้แบบจริงจังแล้วเนี่ยกระแสตอบรับของสโมสรกับแฟนๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มากันที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่าที่เป็นข่าวของสองทีมที่เราพูดไปกันเรื่องของ อังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับริโอเฟอร์ดินานด์ครับเขาเป็นเซนเตอร์ที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีนะครับใน นามของกองหลังระดับโลกที่ช่วยสร้างให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีผลงานโดดเด่นมากมายนะครับล่าสุดครับทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมา ผมเรียกว่า กัดเล็กๆกับคิเล่เอ็มบัปเป้นะครับเขาบอกว่าคิเล่เอ็มบัปเป้ทำสิ่งที่ผิดกติกาอยู่และเชื่อว่าหลายคนไม่อยากเล่นกับผู้ชายคนนี้ หลายคนอาจจะฟังแล้วเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้วะอ่ะแต่จริงแล้วความหมายเขาคือ คิเล่เอ็มบัปเป้เป็นกองหน้าที่มีความเร็วมากและเขาเองนั้นถ้าอยู่ในช่วงพีคเขาก็ไม่อยากเล่นบอลกับผู้ชายคนนี้เพราะเหมือนผู้ชายคนนี้โกงครับเพราะว่าเร็วเกินไปนั่นเองและคุณเชื่อไหมว่าเขามีวัยเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นแล้วกองหลังอย่างพวกเราจะป้องกันไอ้เด็กคนนี้ยังไงล่ะถ้ามันเร็วขนาดนี้ เดียวบอกว่าถ้าผมจะเอาไอ้เด็กคนนี้ให้อยู่ผมต้องสะกิดเพื่อนผมอย่างไมเคิลคาริกให้มาอยู่หน้าผมเหมือนสมัยที่ผมเล่นให้แมนยูแน่นอนแต่ผมบอกเลยว่าสกิดเตอร์เอาไม่อยู่หรอกคาริกก็ช้าพอๆกับเองเลยลีโอเฟอร์ดินานด์เฮ้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยเป็นประเด็นกันว่าไมเคิลเออทางด้านของเรียวเฟอร์ดินานด์ก็เลยออกมาพูดถึงคิเล่บัปเป้เพราะว่าคิเล่บัปเป้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากกับวัยเพียงแค่สิบเก้าปีกับฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด นะครับ ดิดิเย่เดชองโค้ชของ ฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดีทางด้านของคิเล่เอ็มบัปเป้ปีหนึ่ง สองพันสิบแปด อายุ สิบเก้า ปีเพราะฉะนั้นเขาเกิดไม่ทันดิดิเยเดชองชูถ้วยแชมป์โลกด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าดิดิเยเดชองนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ปัญหากับเด็กคนนี้ครับเขาสามารถดึงศักยภาพนักเตะทุกคนออกมาได้โดยเฉพาะนะครับแมตช์ล่าสุดครับที่เป็นแมตช์ระหว่างเบลเยียมกับฝรั่งเศสแมตช์นั้นมีประเด็นดราม่าเกิดหลายประเด็นนะครับเพราะว่าหนึ่งในสตาฟโค้ชของเบลเยียมนั่นคือเทลลี่อองลีนั่นเองนะครับเทลลี่อองลีเลือกที่จะรับงานเป็นสตาฟโค้ชให้กับเบลเยียมและเป็นโค้ชกองหน้าเพื่อจะ train กองหน้าโดยเฉพาะและทำให้ผลงานของเบลเยียมในยุคนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับดีเอชองครับเขาบอกว่าเทอรี่อองรีถึงแม้จะเป็นเพื่อนร่วมทีมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแต่ถ้าในนามทีมชาติณ แมตช์ที่แข่งขันกันเมื่อแมตช์ที่ผ่านมานั้นอองรีคือศัตรูเท่านั้นนั่นเองนะครับเราเป็นศัตรูกันเฉพาะการแข่งขันแต่หลังจากจบจากการแข่งขันเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับมีคนที่สนับสนุนความคิดนี้นั่นคือคุณด้านของฮูโก้ลอริสนะครับฮูโก้ลอริสคือผู้รักษาประตูที่ดีอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะเขาบอกว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะอองรีคือนักเตะที่เป็นสุดยอดตำนานถึงแม้จะไปอยู่ที่ไหนก็ช่างอองรีคือคนที่สร้างประวัติศาสตร์และสร้างตำนานได้ทุกที่จริงๆแม้กระทั่งวันหนึ่งที่เขาเป็นสตาร์โค้ชก็เถอะนะครับอองรีตอนนี้มาเป็นสตาฟโค้ชโดยก่อนหน้านี้เขาเป็นนักเตะฝรั่งเศสทำผลงานได้
Oh yeah.
ก็คือยิงไปถึง ห้าสิบ ประตูจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นัดซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกับการเล่นได้กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับและหลังจากจบเกมก็อย่างที่คนทราบกันครับฝรั่งเศสชนะเบลเยียมนะครับและอองรีก็เดินออกมาแสดงความยินดีกับดีเดชองนั่นคือแฟร์เพลย์นั่นคือสปิริตของจริงนะครับทางด้านของอองรีก็มาพูดกับทางด้านของเดชองนะครับก็แสดงความยินดีนะครับและสำคัญกว่านั้นคือถ้าเราได้เห็นภาพครับอองรีไปซบไหล่ทางด้านของพอลพ็อกบาครับและสำคัญคือได้เข้าไปสวมกอดโอลิวิเยชีรูด้วยนะครับโดยความสำเร็จของเบลเยียมครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้นะครับคือคนปิดทองหลังพระของจริงที่สามารถพาเบลเยียมเข้ามาถึงรอบที่เรียกว่าดีที่สุดสี่อันดับแรกของโลกนะครับทางด้านของมาร์ติเนสโค้ชของเบลเยียมเนี่ยก็ยังบอกเลยว่า ถ้าไม่มีอองรี กองหน้าเบลเยียมก็ไม่สามารถเด่นได้ขนาดนี้นะครับเพราะนั้นเครดิตครั้งนี้ยกความดีความชอบให้กับอองรีด้วยเช่นกันนะครับ มาอีกหนึ่งนักเตะครับที่เรียกว่าใจถึงเหลือเกินนะครับพ่อบ้านใจถึงนั่นนั่นนั่นคือทางด้านของมาริโอมันชูกิตครับมาริโอมันชูกิตครับเขา ยอมครับควักเงินของตัวเองนะครับเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ยูโรหรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเพื่อจ่ายเป็นค่าเบียร์ให้กับแฟนบอลโครเอเชียที่อยู่ในบ้านเกิดของเขาและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่มันซูกิตเลี้ยงแฟนบอลของตัวเองแบบนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้บริจาคเงินก้อนโตเพื่อช่วยทีมนักผจญเพลิงไว้ใช้สำหรับ การช่วยเหลือผู้คนในเมืองที่เขาเกิดนะครับ และล่าสุดครับ ทางด้านของมันซูกิตนั้นก็ จ่ายเงินเพื่อให้แฟนๆได้มาใช้ความสุขด้วยกันเวลาที่มีความสุขด้วยกันแบบนี้นั่นเองนะครับ ไปที่อีกหนึ่งข่าวครับซึ่งเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า ผมไม่ค่อย happy นะ และผมเชื่อว่าหลายคนเขาคงคงไม่ happy ด้วยเพราะว่าตอนนี้เราพยายามแยกเรื่องของการเมืองออกจากกีฬานะครับแต่ว่าทางด้านของโค้ชโครเอเชียคนนี้ เขาดึงเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องการเมืองไงเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูครับไปดูคลิปกันว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เขาพูดกันนะครับถ้าผมจะแปลเป็นภาษาโครเอเชียผมก็จะบอกว่า สวัสดีเอ้ยเพื่อนชาวยูเครนตอนนี้ฉันนะก็สามารถมาล้มรัสเซียให้พวกนายได้แล้วนะ เออเป็นไงสุดยอดไหมล่ะนะครับซึ่งทางด้านของเขาก็บอกมาแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมไปแปลออกได้ยังไงนะครับแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับทางด้านของคลิปเมื่อกี้เนี่ยก็มีทางด้านนักเตะที่มีชื่อว่าโดมากอยวีด้าอยู่ในด้วยด้วยนะครับเขาแสดงความดีใจไปถึงสโมสรสโมสรหนึ่งที่เขาเคยอยู่ด้วยนั่นคือด้านของสโมสรดินาโมเคียฟซึ่งอยู่ในประเทศยูเครนและประเด็นก็คือยูเครนเขามีปัญหาการเมืองกับรัสเซียอยู่นั่นเองก็อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยรัสเซีย เราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะนายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้โครเอเชียสโมสรฟุตบอลโครเอเชียนะครับสมาคมฟุตบอลขอไปฮะก็เลยประกาศยกเลิกสัญญากับทางด้านของออกเยนวูโกเยวิชจากการเป็นผู้ช่วยโค้ชเรียบร้อยแล้วนะครับและอีกหนึ่งข่าวสำคัญครับหลุยส์เอลิเก้ถูกประกาศแต่งตั้งเป็นโค้ชทีมชาติสเปนต่อจากเฟอร์นันโด เฮียโร่ที่มารับเรียกว่ามารับอะไรอ่ะรับทุกข์เหรอก็ไม่เชิงทุกข์นะเพราะเฮียโร่ก็ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมนะครับเฮียโร่เนี่ยมารับบทบาทโค้ช ของสเปน เพียงแค่ฟุตบอลโลกก่อนแข่งเพียงแค่สองวันนั้นหลังจากทางด้านของฮูเลนโลเปเตกีนั้นได้แอบไปรับงานจากเรอัลมาดริดและถูกสมาคมฟุตบอลสเปนยกเลิกสัญญานะครับทำให้ทางด้านของเฮียโร่ต้องมาคุมทีมแล้วก็หยุดอยู่แค่รอบสองทีมสุดท้ายนะครับคราวนี้ฮะเฮียโร่ก็บอกแล้วว่าเขาไม่อยากทำต่อเพราะว่าเขายังไม่มีความพร้อมในหลายด้านก็เลยคุยกันด้านของสมาคมฟุตบอลสเปนและสมาคมฟุตบอลสเปนก็เลยตัดสินใจแต่งตั้งหลุยส์เอลิเก้ครับเป็นเทรนเนอร์คนต่อไปในระยะเวลาสองปีโดยเอลิเก้นั้นเคยรับงานไม่ว่าจะเป็นโรม่าเซลตาบิโก้แล้วก็กลับมาคัมป์นูในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็สำคัญคือกลับมาปีแรกปุ๊บพาบาร์เซโลนาคว้าสามแชมป์เลยนะครับได้แชมป์ลีกสองสมัยได้แชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยโคปาเดเลสามสมัยและแชมป์สโมสรโลกอีกหนึ่งสมัยและนั่นคือบทพิสูจน์แล้วว่าเอนริเก้นั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนกับการที่จะมาคุมทีมชาติสเปนนะครับ
Oh yeah.
นี่ก็เป็นอัปเดตของฟุตบอลโลกทั้งหมดในช่วงนี้ครับเพราะว่าเราจะไปร่วมเชียร์กันอยากรู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์โลกและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับเรามาดูซิว่า สถิติอะไรเกิดขึ้นบ้างในฟุตบอลโลกครั้งนี้เราไปพูดถึงแชมป์โลกกันได้นะฮะว่าแชมป์โลกนั้นเนี่ยเป็นใคร ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ไงเพราะไม่รู้ไงถ้าอาทิตย์หน้ารู้แล้วว่าใครเป็นแชมป์โลกเราพูดได้แล้วนะครับเราไปหาสถิติมาว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับและเราจะปิดท้ายกันด้วยภาพความสำเร็จของคริสเตียโนโรนัลโดกับเรอัลมาดริดก่อนที่เจ้าตัวจะประกาศอำลาสโมสรเรอัลมาดริดมาร่วมทีมยูเวนตุสครับเราจะปิดท้ายกันด้วยคลิปของโรนัลโดครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Vasquez. Ronaldo! Pays the price, but he cashes in with So well.
Modric with the corner. It's greeted with elegance by Cristiano Ronaldo. It's four nil to Real Madrid. Ronaldo. Ramos keeps this one going. Back to Marcelo. Lovely cross in, and there it is. Cristiano Ronaldo at the near post.
Fabulous.
This time getting the better.
Two in the box, early ball.
Ronaldo! Goal! Magnificent from Casemiro! Casemiro, he thought about a shot then. It's dipped over the top to Ronaldo. Ronaldo! Cristiano Ronaldo making it four two to Real Madrid. I'm hoping he didn't uh, make a signal to the home fans there as he celebrated. The line position, Benzema finds Ronaldo. one nil to Real Madrid. Cristiano Ronaldo. Gonna try a shot. No, he lays it through brilliantly to Ronaldo. Ronaldo, still Ronaldo. What a finish from Cristiano Ronaldo. Nobody closing him down, it must be said. It looked as though he was struggling to get it out from under his feet. It's a lovely ball in from Benzema.
six hundred thousand from Espanyol. This is oh, Ronaldo. Brilliant take by Ronaldo. Give him one chance and he gives you a goal. Ronaldo comes alive. Playing to the gallery.
Bale encarando a Savic, la pone Bale, segundo palo para Cristiano, Cristiano remata, gol, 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 gol.
And then Ronaldo!
What a goal by Cristiano Ronaldo! Sensational! The greatest marksman in the history of the Champions League with an absolute beauty!